ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการขับเคลื่อนโครงการแนวทางการดำเนินชีวิต ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูลำปาง โรงเรียน banthungkluay ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีครูจำนวน แปด คน ภายใต้การบริหารงานของนางกนกพร อำกลางผู้อำนวยการโรงเรียน แนวทางการดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน banthungkluay โรงเรียน banthungkluay มีจุดเด่นด้านการดำเนินโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยได้จัดทำโครงการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ซึ่งปัจจุบันสังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นกับทุกคนทุกระดับในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กและเยาวชน อันจะเป็นกำลังสำคัญเป็นอนาคตของชาติ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีหลักคิดปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง สาม เพื่อจัดโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชาให้กับนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญาและจุดเน้นของโรงเรียน เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีหลักคิดหลักปฏิบัติตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง นักเรียนร้อยละแปดสิบสามารถปฏิบัติตามหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม นักเรียนได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง จัดทำแผนโครงการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สอง ดำเนินงานตามแผนงานโดยจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ ปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ผักปลอดสารพิษในโรงเรียน กิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพ ส่งเสริมงานอาชีพขนมไทย เบเกอรี่ น้ำดื่มสมุนไพร ส่งเสริมการออมทรัพย์ในโรงเรียน กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากถุงนม และเศษวัสดุเหลือใช้ ซึ่งทุกกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการ มีความเชื่อมโยงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ทุกระดับชั้นได้ปฏิบัติจริง สอง โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยที่ทำให้โครงการประสบความสำเร็จ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงหน่วยงานภายนอกให้ความสำคัญ และให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ผลการดำเนินงานของโครงการประสบผลสำเร็จ และนักเรียนสามารถนำหลักของศาสตร์พระราชา ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้